Bermohon sembah sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri, hamba puteri imbas.
Selamat datang สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ กลุ่มมาเล
มาแล้วจ้า
ซึ่งวันนี้นะคะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาพูดถึงการขนส่งแล้วก็สาธารณสุขในมาเลเซียนะคะ ว่าการขนส่งเนี่ยมีรถอะไรบ้างที่เราจะใช้ได้ในมาเลเซียหรือว่าสาธารณสุขถ้าเราป่วยขึ้นมาเนี่ยเราต้องจัดการกับชีวิตเรายังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ระบบขนส่งมวลชนของประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียมีเมืองหลวงที่ชื่อว่า กรุงกัวลาลัมเปอร์ หรือที่เรียกสั้นๆว่า KL มีประชากรทั้งหมด 1.3 ล้านคน ซึ่งน้อยกว่ากรุงเทพมหานครมาก เป็นเมืองหลวงที่มีผังสวยงามค่ะ แล้วสัญลักษณ์ของเมืองที่สำคัญก็คือ อาคารสำนักงานแฝดที่ชื่อว่าเปโตรนัส ทวินทาวเวอร์ ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ในย่านที่เรียกว่า KLCC หรือกรุงกัวลาลัมเปอร์ซิตี้เซ็นเตอร์ค่ะ ระบบคมนาคมของกรุงกัวลาลัมเปอร์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ มีระบบขนส่งมวลชนประเภทรางอยู่ คือรถไฟฟ้าชานเมือง KTM โคมูเตอร์ ถือเป็นระบบขนส่งมวลชนรุ่นแรกที่เกิดขึ้นในกรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ เดิมเป็นทางรถไฟธรรมดาของการรถไฟ KTM ต่อมาจึงได้ว่าจ้างชาวอินเดียมาก่อสร้างเส้นทางรถไฟให้เป็นระบบไฟฟ้าในภายหลังค่ะ ทางรถไฟในมาเลเซียมีอยู่ 2 สายค่ะ คือ 1 สาย A จากเซนตุนไปยังธนาคารแห่งประเทศมาเลเซีย ไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ ไปยังศูนย์รถไฟกรุงกัวลาลัมเปอร์ และไปยังท่าเรือปากน้ำกลาง รวมระยะทาง 80 กิโลเมตรค่ะ สาย B จากราวัง ไปยังธนาคารแห่งประเทศมาเลเซีย ไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ ไปยังศูนย์รถไฟกรุงกัวลาลัมเปอร์ ไปยังท่าตาสิกใต้ ไปยังนิไล และไปยังเซเรมบัน รวมระยะทาง 73 กิโลเมตรค่ะ
รถไฟลอยฟ้าสตาร์ เป็นรถไฟฟ้าขนาดเบาที่ใช้คนขับ เพื่อรับการแข่งขันกีฬาของประเทศในเครือจักรภพอังกฤษ ที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพในปี 1998 รวมระยะทางทั้งหมด 27 กิโลเมตร มีสถานีทั้งหมด 25 สถานี โดยรถหนึ่งขบวนมี 4-6 ตู้ ออกทุกๆ 10 นาทีในช่วงเวลาปกติ และทุกๆ 3 นาทีในช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะ โดยสามารถรับผู้โดยสารได้ 27 ล้านคนต่อปีเลยทีเดียวค่ะ รถไฟฟ้าด่วนสนามบิน KLIA Express เป็นรถไฟฟ้าด่วนสนามบินแบบฮ่องกง วิ่งส่งผู้โดยสารระหว่างสนามบินนานาชาติกรุงกัวลาลัมเปอร์ ปลายทางสถานีรถไฟกลาง KL Sentral รวมระยะทาง 57 กิโลเมตร มีสถานีรวมทั้งหมด 5 สถานี จำนวนที่นำมาใช้บริการ 12 ขบวน และรถจะออกทุกๆ 15 นาทีค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากสนามบิน KLIA มาสถานี KL Sentral 28 นาที ราคาประมาณ 35 ริงกิต หรือประมาณ 262 บาทไทยค่ะ วิธีการเดินทางต่อมานะคะ คือการเดินทางโดยรถบัสค่ะ โดยรถบัสเนี่ยจะเดินทางไปจอดที่ KL Sentral ซึ่งราคาตั๋วรถบัสจะอยู่ที่ 10 ริงกิตโดยประมาณนั่นเองค่ะ โดยราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทด้วยนะคะ โดยสามารถเช็คราคาและตารางเวลา Airport Coach พร้อมซื้อตั๋วได้ที่เว็บไซต์ค่ะ โดยระยะเวลาในการเดินทางจะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ขึ้นอยู่กับการจราจร แต่ปกติแล้วจะค่อนข้างช้าเพราะรถติดมากในช่วงเวลากลางวันค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเดินทางด้วย Grab ค่ะ การเรียกรถ Grab ไปรับจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์สู่ตัวเมือง ราคาจะถูกคิดเป็นราคาเหมาสำหรับ Grab Car จะอยู่ที่รอบละ 65 ริงกิต และ Grab Car Plus จะอยู่ที่ 75 ริงกิตค่ะ ซึ่งยังไม่รวมค่าทางด่วนต่างๆ โดยจะตกอยู่ราวๆ 10 ริงกิต สำหรับใครที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะ อาจจะลองพิจารณาเป็นตัวเลือกนี้ดูค่ะ เพราะว่าการนั่ง Grab Car เนี่ยมีราคาถูกกว่านั่งรถไฟแน่นอนค่ะ
ในหัวข้อของสาธารณสุขนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับการสังคมสุขภาพของประชากรและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศมาเลเซียนะคะ คือสหพันธรัฐมาเลเซียเนี่ยมีระบบหลักประกันสุขภาพที่ดำเนินการเนี่ยโดยเอกชนและดำเนินการโดยรัฐบาลนะคะ และสำหรับผู้ที่ไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยสามารถเข้ารับบริการการรักษาพยาบาลได้ณโรงพยาบาลของรัฐโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ซึ่งระบบหลักประกันสุขภาพภาคบังคับเนี่ยที่ดำเนินการโดยรัฐบาลมีสำหรับผู้ที่เป็นแรงงานและผู้ที่เกษียณอายุค่ะ นอกจากนี้ระบบหลักประกันสุขภาพของสหพันธรัฐมาเลเซีย สหพันธรัฐมาเลเซียเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จด้านบริการสุขภาพ เป็นที่น่าประทับใจค่ะ ประชากรได้รับประโยชน์จากระบบการดูแลสุขภาพที่มีต้นทุนต่ำนะคะ และบริการที่ครบวงจร มีแหล่งเงินทุนเพื่อใช้ในการสาธารณสุขจากหลายช่องทาง เช่น ภาษี เบี้ยประกัน ด้านสิทธิประโยชน์ ประชาชนเนี่ยสามารถเลือกใช้ระบบหลักประกันสุขภาพได้หลายรูปแบบนะคะที่แตกต่างกันไป และสำหรับประชาชนที่มีรายได้น้อย หรือเป็นผู้ยากไร้เนี่ยก็สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ณสถานพยาบาลของรัฐ โดยรัฐอาจจะเป็นผู้แบกรับภาระค่าใช้จ่ายค่ะ วัฒนธรรมการใช้ห้องน้ำนะคะ ประชาชนในมาเลเซียส่วนใหญ่ยังคุ้นชินกับการใช้ส้วมหลุมแบบดั้งเดิมอยู่ แต่ห้องน้ำในมาเลเซียก็จะมีให้บริการทั้งห้องน้ำที่มีชักโครก กับห้องน้ำที่เป็นส้วมหลุมแบบดั้งเดิมค่ะ การเข้าห้องน้ำในมาเลเซียครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะเกิดอาการ culture shock ได้ ถ้าหากไม่เคยใช้ส้วมหลุมมาก่อนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการเดินทางค่ะ Anda boleh melukis peta untuk saya แปลว่า ช่วยวาดแผนที่ให้หน่อยได้ไหม อีกครั้งนะคะ Anda boleh melukis peta untuk saya แปลว่า ช่วยวาดแผนที่ให้หน่อยได้ไหม คำต่อไปนะคะ Adakah anda mempunyai peta dalam bahasa Inggeris แปลว่า มีแผนที่ภาษาอังกฤษไหม อีกครั้งนะคะ Adakah anda mempunyai peta dalam bahasa Inggeris แปลว่า มีแผนที่ภาษาอังกฤษไหม และคำต่อไปนะคะ Adakah anda tahu di mana ini แปลว่า คุณรู้จักที่นี่ไหม อีกครั้งนะคะ Adakah anda tahu di mana ini แปลว่า คุณรู้จักที่นี่ไหม
คำต่อไปนะคะก็คือ Saya baru pergi ke แปลว่าฉันต้องการไป ซึ่งประโยคนี้นะคะ เราจะใช้เอาตัวสถานที่ที่เราต้องการจะไปนะคะ มาต่อคำว่า ke ซึ่งตัวอย่างนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ สมมติว่าดิฉันต้องการไปถ้ำบาตูนะคะ ฉันก็ต้องพูดว่า Saya baru pergi ke Batu Cave แปลว่าฉันต้องการไปถ้ำบาตูค่ะ โอเคนะคะ คำต่อไปนะคะ Sila berhenti di sini แปลว่าจอดตรงนี้ด้วยค่ะ อีกครั้งนะคะ Sila berhenti di sini แปลว่าจอดตรงนี้ด้วย คำต่อไปนะคะ Apabila kita sampai di sana sila beritahu saya แปลว่า ถึงแล้วช่วยบอกฉันด้วย อีกครั้งนะคะ Apabila kita sampai di sana sila beritahu saya แปลว่า ถึงแล้วช่วยบอกฉันด้วย และคำต่อไปนะคะ Sila membawa saya ke alamat ini แปลว่าช่วยพาฉันไปส่งตามที่อยู่นี้ด้วย อีกครั้งนะคะ Sila membawa saya ke alamat ini แปลว่าช่วยพาฉันไปส่งตามที่อยู่นี้ด้วยค่ะ
คำต่อไปนะคะ Di mana saya boleh membeli tiket แปลว่า ฉันจะซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ไหน อีกครั้งนะคะ Di mana saya boleh membeli tiket แปลว่า ฉันจะซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ไหน และคำต่อไปนะคะ Berapa tambangan setiap orang แปลว่า ค่าโดยสารคนละเท่าไหร่ อีกครั้งนะคะ Berapa tambangan setiap orang แปลว่า ค่าโดยสารคนละเท่าไหร่ และคำสุดท้ายนะคะ Saya hilang แปลว่า ฉันหลงทาง อีกครั้งนะคะ Saya hilang แปลว่า ฉันหลงทางค่ะ
ขอบ
คุณ
นะ
คะ
มาเลลาแล้วจ้
มาเลลาไปก่อนค่
บ๊าย
า
ะ
บาย